ของอะไรวะมันไง มันไง ผู้พาที่โดนกัดก่อน มันยังคงสนใจ
แรงแรง
ดุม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  Yeah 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 yeah
เฮ้ยยังเปิดอีกเหรอปิดให้หน่อยดิ
ฮะ
ปิดให้หน่อยดิ
ปิดอะไร
เพลงอ่ะ สงสารเลย
ความจริงจากฟ้า คิดไว้โลกสวยงาม ส่วนบุพาที่โดนกัดกร่อน
อยากจะบอก นี
มันยังคง
่ถ้าเธอไม่คิดอะไร เธอก็ทิ้งฉันไป เดินไปจากชีวิตฉัน
เสร็จยัง
ไปก่อนก็ได้ ก็ให้รอแล้วต้องเล่นอยู่นั่น
ก็เร็วๆสักทีสิ ตึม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 
ทำไมเพลงไม่เพลงนั้นวะจาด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 า
เรียกเพราะกูเจด้าบอกเลย
ฮะ
เรียกเพราะกูเจ
ทำไมอ่ะ
จะทำเพลงนี้ให้กูเจ
ทำไมอ่ะ
เพราะ เบนทำทุกวีคอะ ของ Voice Set File โอเคละ ของการแสดง acting โอเคละเหลือของครูเจไม่เคยได้ทำได้ดีเลยแล้วก็รู้สึกว่าเพลงนี้มันแบบ มันขาดอะเบนขาดในเรื่องของการเต้นอยู่อยากจะทำ
น่าจะเรื่องมั้งวะจะได้เผื่อเต้นบ้าง
แบบอย่างน้อยออกไปก็เออเราได้เต้นขนาดนี้
คิดไว้ให้โลกสวยงา
กูก็เลยไม่น่าไปลงคนกูก็เลยกูก็เบื่ออยากเก็บสอน
ม และที่โดนกัด
กูก็เลยแบบเอ้ยขี้เกียจคิดโชว์ละ ไม่ได้บอกว่ากูทำไมวะ
นี่นี่พี่โบ๊ท นี่
เบน เบนเร็วๆดิ
รู้รู้รู้
ลืมจะไปไหนอ่ะ
เออเดี๋ยวจะไปไหน
ฮะ
ก็ไม่รู้จะไปไหนลืมไปก่อนก็ได้
ไปไหน จะไปไหน ถามแค่ว่าจะไปไหน
โอ้ โหเราแป๊บนึง
นอนต้องฉีดเต่าไหมเหรอวะ ทั้งวันเราไม่ฉีดเลย
นอนประเด็น ไม่ประเด็นคือนอนใกล้เบนไง
อ๋อให้เบนหลงรัก
ไม่ใช่
ไม่เกี่ยว
ทั้งวันไม่ฉีดเลยเหรอวะยกเว้นแบบว่าจะไปขึ้นคอนเสิร์ตจะได้ไม่มีเหงื่อ
เอาฉีดไม่เกี่ยวนี่มัน เราต้องฉีดอ่ะ ขนรักแร้เรายาวเท่าขนไอ้นั่นเรา
โอ้โหขนนั้นเราร่วงแล้วร่วงอีกยาวแล้วยาวอีกเนี่ย ผมยังร่วงไม่เท่าเลย
มา
ขี้เกียจเป่าผมว่ะ
ว้าว ว้าว
ไม่ต้องเป่าก็ได้นะผมไม่เป่าดีกว่านะ
ว้าวว้าว
มันจะได้แบบว่าไม่ผมแห้ง
ไม่ใจคน
ไปครับพี่น้อง ผมไปห้องแดง
ดึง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 
ห้องแดงนี่ ชอบร้องเพลงห้องแดงมันฟังแล้วมันพอเอง
เอออย่างเวอร์อะ
ไม่กว้างไกล
มันฟังมันพอเวอร์
แต่เร็วเธอ
เวอร์มากอะจริง
ลับสุดเส้นขอบฟ้า
มันมันกล้องนะ
ตรงที่ทำน้ำเป็น
อืม
ห้องไว้ฟังแล้วแบบตายเถอะ
ประกาย ลึกลง
โคตรตายอ่ะเพี้ยนเพี้ยนจริงแบบ
จะเจอ อะไร จะมองสิ่งใดภายใต้
ฟังออกเลย
เออ
แผ่นน้ำสุดไกลที่ซ่อนอยู่
ถึงเราถึงเวลาเรา
เธอเคยมองมันวันนี้
สอบปูไว้ทีไรนะพังทุกที
เออ พังตลอด
เธอลองมองดูลอง
อยู่นอกยังกล้องกล้องยังเฮ้ยฟังไม่ออก
เออ
ลอง
เว้ย
ดี
เออ
ถ้าหากสิ่งที่ฉัน
นี่แหละเพลงฉัน
สัมผัส ทั้งหมดมันเป็นภาพนี้ไม่มีใครเอาเพลงร็อกมานี่เลยเหรอ
ได้แหกปากเต็มที่แล้ว มาเลย
ร้อง
ล็อกฉันไงไม่ล็อกเหรอ
แบบติวอะไม่มีใครร้องร็อกเลยเหรอ
เอ้าฉันไม่ล็อกเหรอ
มาริวช่วยดูสภาพคนที่อยู่ด้วย ว่าใครล็อกได้แบบไหน
แต่ร้องยื้ออะ
ยื้อมันล็อกช้า
มันก็ไม่ได้ร็อกมันเป็นป๊อปอะ
มันไม่ป๊อปนะมันล็อกมากเลยอะแต่ว่ามันไม่ใช่
ป๊อปบ้านแกดิ ป๊อปไหนเนี่ยยื้อร้องไง
มันไม่ใช่
อยากจะมีคำบางคำมาบอกให้เธอไม่จากไปนะ
เออแล้วท่านี้มันไม่ยากหรอกยากตรง
ร็อกเหรอ
พยายามจะลืมเท่าไรเท่าใจยังไม่หายไม่เพียงฉันบอกว่าไม่ขอรอทำไมครั้งเนี่ยยาก
อืม
แต่ยากกว่านั้นคือท่อนหลังสุดแต่เขาตัดออกมั้ง
ที่สุดจะมีใครเข้าใจข้างในใจฉันถึงเฉยเลย
หน้าม้ามาหน้าม้าก็มา ตรงหน้าม้าก็มา ผมทำไมอ๋อ
ฟ้างดงามเพียงใดจะอย่างไรมันจะต้องมืดมนไม่ว่าใครต้องมีความ
เบน พี่รู้แล้วแม่ผมพี่ลงมายาวกว่าเดิมแล้วแบบว่าหน้าม้าออกมาอย่างนี้เว้ย
เออ
จริงเก็บเอาไว้อยู่ใน
ครีมนวดเนี่ย
ใช่
ใจทุกคน
คือตอนแรกไม่ได้ใช้ครีมนวดแล้วทำไมผมมันแบบนี้ผมนุ่มเลยอ่ะ
ใช่ของมันก็
เธอรู้ใช่ไหม
เออทุกวันนี้ผมเราแบบ
ว้าวความจริงกับความฝันที่ยังคงไม่เจ็บฉัน
ว่าไปครีมนวดอย่างดีนะเว้ยบอกเลย
ก็ว่าทำไมผมมันลงมาเยอะขนาดนี้วะปกติมันจะขึ้นแข็งๆเว้ย
มั่นใจถ้าในวันนั้นความเป็นจริงมันไม่ทำร้ายเธอ
ใช่ จากที่เราแบบนะ
เฮ้ยดี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จะเสียใจ
อ่ะ ฮะ
เบนที่เกียจรอแล้ววะ
เดี๋ยวเลย
เดี๋ยวไปอีก
เสร็จยัง
ต้องกลับมา
จะนอนแล้วเหรอมาเร็ว
อ๋อ
นอนหลับจริงเหรอ
ที่นอนมาความอยู่ใจ
อ๋อแบลไปอีกอ่ะครีมนวดมาช่วยคุณได้ เพราะว่าผมทำไมมันนิ่มๆวะ
เนี่ยผมเรื่องกัน บัตร
ไอ้ครีมนวดเขาดีจริงดิ รู้สบาย
อุ้ยสาดแล้วมีน้ำหนักมากเลยนะ
ถ้าเป็นแชมพูมีน้ำหนักจ้ะ ครีมนวดโอ้ยมันนิ่มเลยขนาดนี้วะ นิ่มเกิน รอนะครับผม Head and Shoulder นะครับครีมนวดนิ่มจริงครับดูผม
จริงบอกเลย เพราะว่าทั้งบ้านมีเราใช้สองคน
เออ
คนอื่นไม่ยอมใช้
นิ่มจริง
เฮ้ยแต่มาเรียนมาตอนผมนิ่งมาก
ไม่รู้อ่ะ
Sky and cable you tear me down 无论爱爱 tell me down Like on fire from the sky. อืมโกรธโกรธ อ่ะอยากกินเลยเดี๋ยวเอามาให้กิน
ไม่กินไม่อยากกินอะไร
อืม ขอโทษนะ
เออบอกให้เร็วๆมัวแต่เล่นเล่น
โอ้
No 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 no
อะไรนะเหรอ เฮ้ยของน้องยังอยู่ ไอ้นี่ แล้วเข้าได้เลยไหม
ไม่รู้น่าจะได้แล้วมั้ง
มันยังไม่ถึงไง
รอก่อนดิ
ถ้าขอพี่เขาโอ้โหเราอยู่เที่ยงคืนเลย
ก็รอก่อน
มองเห็นใจทุกคู่ ฮะ สวัสดีครับสบายดีไหมสบายดีบ่ สบายดีไหมสบาย สบายดี กินอะไรดีนะ ไม่กินละ พี่แม็ก หาอะไรกินกัน กินหาอะไรกินกัน เย่มีเพื่อนกินแล้ว ไม่มีใครเก็บห้อง สวัสดีครับสบายดีไหมสบายดี เหนื่อยไหมเพลียใช่ไหม